นี่
อะไรคืออะไรทำไมยิงหัวไม่โดน มันโปรจริงปะเนี่ย เดี๋ยวนะ
เฮ้ย เฮ้ย คาถานารุโตะอาพึจัมโบไม่ใช่ละไม่ใช่ก็นะครับท่านผู้ชมครับ7โลนะครับสวนสัตว์สวัสดีคนไทยที่ไปซื้อลำไยที่นอกโลกกับทุกคนด้วยแล้วก็อย่าลืมแวะซื้อมังคุดที่ดาวอังคารด้วยนะครับก็นะครับในวันนี้เนี่ยเราก็มาทำการแกล้งอีกแล้วในเมื่อผมคือราชาโปชอบแกล้งโปนะผมจะไม่แกล้ง clan ตัวเองมันจะเป็นไปได้หรอครับท่านผู้ชมครับผมเนี่ยไปแกล้งปลอมตัวเป็นโปไป test clan ดังๆมาแล้วไม่ว่าจะเทอร์โบโอนัมโมจอนจะดับหรือผมก็ชนะหมดเลยอะครับแล้วผมเนี่ยก็มีศักยภาพมากพอที่จะสามารถ test clan ของคนพวกนั้นผ่าน เราช่างภูมิใจในตัวเองเสเหลือเกินแต่ผมยังไม่เคยลอง test clan สาขาหนึ่งของตัวเองเลยว่าผมจะผ่านหรือเปล่าและในวันนี้ครับผู้ที่ได้รับการแต่งตั้งจากผมเองให้เป็นคน test clan นั่นก็คือน้องโฟนนั่นเองครับทุกคนนี่ TikTok ตามนี้ นี่ใครอยาก test clan เวลาน้องมา stream ก็สามารถเข้าไป test ได้นะครับเพราะฉะนั้นผมจะปลอมตัวเป็นโปรแล้วเข้าไป test clan ตัวเองกลาง stream ของน้องโฟนเดี๋ยวผมจะวางแผนกับต้องนะครับให้ต้องนะครับปลอมตัวเป็นคนดูของโฟนนะครับแล้วก็เอาเลขห้องให้โฟนนะครับแล้วก็ให้โฟนเข้ามาแล้วก็รีบกดเลยนะครับทุกคนครับและหากใครอยากเข้า clan MNJ TV ให้คอมเมนต์+1เข้ามานะครับเดี๋ยวจะสุ่ม test สัก10 คน <laughs> ฟรีด้วย test ฟรีเมื่อไหร่จะต่อยเนี่ยต่อยได้แล้ว โอเคไปเข้าห้องมาแล้วไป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  <laughs> อย่างเร็วอย่างเร็ว
แฮม
อย่างเร็วอย่างเร็ว
ทุกคนมา test ให้ผ่านหน่อยดิ test จนปวดมือแล้วเนี่ย
วันนี้ไม่มีใคร test กับโฟนผ่านเลยอ่ะ
ปวดมือหมดละ
วันนี้ไม่มีใคร test กับโฟนผ่านเลยอ่ะ
มา ทุกคนคิดว่าคนนี้จะผ่านปะ ใครคิดว่าผ่านบวกหนึ่งมาใครคิดว่าคนนี้ test clan ผ่านบวกหนึ่งมา แต่มันก็ไม่น่ามีใครผ่านนะ
นี่
แต่ชื่อมันก็น่ากลัวอยู่นะชื่อมันแอบน่ากลัวอยู่เด้อ
ไม่ต้องแอบแล้ว
พี่โฟนไม่เคยแพ้ใครจริงครับน้องมันคือเรื่องจริงอยู่ละ เรื่องจริงอยู่ละเอาพี่โหดไงไม่ใช่พูดเล่น
เอ้ ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
พูดเล่นเดี๋ยวพี่โฟนจัดให้เม็ดเดียวปึ๊บไม่โดน ทุกคนดู จะสอนยิงเอ้ยเขายืนรอทำไมอ่ะยืนรอไม่ได้นะครับน้องชายอุ้ย
อย่ายืนรอ <laughs> จะกดท่ากดไม่ติดแม่งเลย
เขาฟุกเชื่อผลไหมทุกคนว่าเขาฟุกไหม ทุกคน <laughs> กูอ่อนหรือเปล่าวะเขาไม่ได้ฟุกหรือเปล่าปกติไอโฟนไม่เคยโดนหัวแรกเลยจริงๆปกติไอโฟนต้องเปิด
ที่ผมจะยืนกดท่ากดไม่ติด
อันนี้มันมา ล้วงคองูเห่าหางกระดิ่งละไม่ได้ละ
ดีกูเห่าหางกระดิ่งเหรอหางกระดิ่งได้คือทุกคนตอนนี้ทุกคนสามารถมา test clan MNJ TV ได้แล้วนะครับทุกคนเพราะว่าตอนนี้ผมเปิด test แล้วนะครับคนดูก็สามารถลงสมัครไว้ใต้คลิปนี้ก็ได้ครับคนดูอยากจะลงใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับ นี่
อะไรคืออะไรทำไมยิงหัวไม่โดน มันโปรจริงปะเนี่ย เดี๋ยวนะ
ผมแกล้งเข้าดิสไปคุยกับไอโฟน
พี่โฟนร้องทำไมอะไรครับน้องพี่ไม่ได้ร้องพี่จะร้องทำไมล่ะพี่ไม่เคยร้องอยู่แล้วน้องเคยเห็นพี่ร้องเหรอ
ฮึบ
เฮ้ย
นี่ไม่ได้กดท่ายิงมานานแล้ว
จะปิด stream อยู่แล้วอย่าแพ้เด้อขอละ ให้ชนะทุกคนเถอะ ใช่ไหม test มา100-200ห้องเนี่ยไม่มีใครชนะคนเลยนะมานี่ดิมานี่ดิมาใกล้ๆดิมาให้พี่เสิร์ฟดิน้อง
อุ้ย
อืม
กูยืนเฉยๆจะกดท่าโอ้จะเอาเท่ซะหน่อย
ขอโทษครับอันนี้ ยืนเปิดโป๊ป่ะครับเนี่ย
จะเอาเท่ซะหน่อย
ยืนเปิดโป๊เปล่า
เดี๋ยวผมแกล้งกระโดดเข้าดิสไปคุยกับโฟนนะครับคนดูเอาอัดเสียงจาก
ยืนเปิดโป๊เปล่า
stream มาอ้าวฮัลโหลโฟนทำอะไรอะน้อง
test clan อยู่พี่ stream อยู่ครับ
อ๋อโอเคโอเคใครอะ test ใครอะ
ไม่รู้พี่เขามาเขาสร้างห้องมาคนเปิด test ฟรีไง
แค่เราก็เปิด test clan แล้วนะครับคนใน stream ก็สามารถ test ได้นะครับหรือว่าอยากจะลงสมัครในคลิปนี้ก็ได้นะครับทุกคนในคลิปที่ผมเคยลงไป 2-3 วันที่แล้วนะครับไปสามารถลงสมัครได้นะคนดู
ใช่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 แล้ว
แล้วมีคนผ่านบ้างยังอะโฟนมีคนผ่านบ้างยังอะ
โอ้พี่ใช่ไหมคน test มา200-300ห้องอะไม่มีใครผ่านสักคนอะ
โอ้โห
ก็ ก็คนเอา7หัวใช่ไหมล่ะมันก็พลาดไม่ได้เลยอะพี่
รอ
แล้ว แล้วคนเล่นกดดันไง โอ้ยมาดิ
คนนี้ตึงไหมเนี่ยเอ้ยคนนี้ตึงนะเนี่ยใช่ป่ะ
ได้อยู่ตึงพี่ตึงตึงเอาคนเป็นเสาหัวเนี่ย
โฟนอย่าแพ้เขานะ
ตื่นเต้น โอ้พี่เคยผลแพ้เหรอไม่มีนะ ว้า
โอเคโอเคอุ้ย
นี่อ่ะ
โหไอโฟนเวอร์จัดเลย
แน่นอนอยู่แล้วพี่ก็ลูกศิษย์พี่ไง
ผมปิดไมค์แล้วนะคนดูทำไมไม่ต้องโดนมันกูทำไมผมเปิดไมค์ปุ๊บผมโดนมาอย่างเดียวเลยวะดู
อย่างนี้แหละ แอม เอาอันนี้เอาจริงยังครับเนี่ยทำไมยังไม่โดนเลยเสาหัวแรกนี่ฟุกก็ปะโอ้ยหยอกเด้อหยอกหยอกขำขำ
อย่าพูดอย่างนั้นดิเขามา test อ่ะ
ขำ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 มันเป็นที่ทางของการ stream ไงพี่
เรา stream เนาะเรา stream เนาะคนดูแต่ว่าถ้าใครมา test เราก็จะมาเป็นมารยาทดีนะคนดูไม่ต้องคิดมากนะ
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่านี้ stream ก็เลยแซวเล่นแซวเล่นเพราะว่าคนใน stream ก็เหมือนแบบพี่น้องกันเพื่อนกันแหละ
ใช่ใช่ใช่
เอ้ยแต่ถ้าใครแบบ test ยิงหัวกูไม่ผ่านไป test อัดตัวได้นะสามารถลงสมัคร test อัดตัวได้
จริงๆ ใช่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 ไปเม้นคลิปพี่เนมหรือว่าก็แฟนเพจพี่เนมอ่ะ
ทุกคน
มานี่ดิมานี่สิจ๊ะเบบี
ระวังนะเว้ยคนนี้มันดูท่าทีแปลกๆเลย
โอ๊ยเชี่ย
เฮ้ยมันทำไมมันเก่งจังวะโฟน
ไม่ใช่แหละ มึงไม่ใช่ละมึงไม่ใช่ละมึงยิงกูได้ไงเนี่ย
เมื่อกี้หลังไอวอลเลยเมื่อกี้แบบไม่น่าโดนน่ะ
คนดู จริง คนดูทุกคนว่ามันโปรไหมถ้าโปรบวกหนึ่งมา
มันโดนได้ยังไงวะ
นี่ไงพี่คนบวกหนึ่งก็เต็มเลยเนี่ยโปรเนี่ย
เฮ้ยใช่หรอโปรไอโฟนเอาดีเจอโปรเอาโปรเข้า clan ไม่ได้จะได้ตึงๆ clan เราได้ตึงไง
อะไรพี่อะไรครับไม่ได้นะแฟนผมไม่รับโปร
เฮ้ยใครจะสู้ได้พี่ถามจริง
ขอฝีมือ โอ้พี่ไม่เอาครับเน้นฝีมือครับฝีมือนะขอฝีมือนะขอฝีมือครับ
เอาแล้วเข้า โอ้ตบเราตบหมดเลยนะเอาโปรเข้า clan อ่ะเอาเราตบหมดอ่ะ
ไม่เอาครับเอาฝีมือครับอยากได้ฝีมือครับเออ
เฮ้ยโฟนมันยิงทะลุ
เดี๋ยวมันตึงหรือมันโปรวะมันโปรแน่เลยมันโปรเนี่ยมันยิงทะลุนะ
มัน แน่ใจใช่หรอมันจะโปรหรอเฮ้ย
เนี่ย
เนี่ยมันยิงทะลุอีกแล้วมันอยู่หลัง
เชี่ย
ice wall เมื่อกี้พี่เห็น
แม่ไม่ใช่แล้ว
เมื่อกี้พี่เห็นมันอยู่หลัง
โอ้โห
ice wall เลยจริงๆ
น้องมึงไป stream อื่นเด้อเล่นโปรอะ
<laughs> ผมปิดไฟอยู่
มึงไม่ต้องมาเล่นกับกูเด้อไปไปไปแม่ง test clan แม่งใช้โปร
เอ้ยใจเย็นโฟน เขาอาจจะไม่ได้โปรเขาอาจจะเก่งก็ได้โฟนแต่ชื่อมันแบบชื่อมันสื่อไง
โอ้พี่มันโปรอะ เหรอ คือมันโปรอะพี่แล้วมันคมขนาดนี้มันคมเกินไปเปล่า
เฮ้ย
นี่ไง กลางอากาศไปดิโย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 
เฮ้ยโอ้เนี่ยมัน
โทษทีนะ
เขาไม่ได้โปรเขาเล่นเก่ง
หรอไม่มันโปรพี่มันยิงทะลุกล้องพี่เถียงคนเล่นอีกอะยิงทะลุกล้องไม่เห็นเหรอ
พี่ดูอยู่ไงแต่
พี่ดูอยู่
มันใช่เปล่ามุมหรือเปล่า
โอ้โหไม่มุมอะไม่มีมุมอะ
เชิงเขาอาจจะหนาหรือเปล่า
กลางกล้องอะยิงยังไงก็ไม่รู้น่ะ โอ้ยเอ้ยมันบินเอ้ยมันบินหรือมันโดดยางวะน่ะ
เอ้ยแต่มันเหมือนมันบินนะเมื่อกี้เนี่ย
เฮ้ยมึงเป็นมึงไม่ใช่อะไรมึง test แค่อะไรมึงเนี่ยมึงเล่นเป็นไหมเนี่ยเอา
เฮ้ยโฟนมันมาอยู่ตรงนี้ได้ไงอะเมื่อกี้มันอยู่ข้างบน
มึงบ่นอะไร ว้าว ว้าว มันรู้เสียว
ไม่มีเสียงเท้าด้วย
มึง ไอ้ แบนให้มันแบนเลยไหมเอาให้มันกดออกเลยไหมพี่ อะไรอะไรโอ้ยยิงไม่โดนเลยปะโปรแบบ
ระวังโฟนระวังเฮ้ยเฮ้ยโฟนแดงหัวแดงหัวแดงแล้วโฟนระวัง
โอ้ย ว้าย
โอ้ย
โอ้ยโทษทีนะครับพอดีแบบตั้งค่ามัน MNJ มันดีอ่ะ
เอ้ยราคาเป็นเจ
<laughs>
ราคานี่ราคาเท่าไหร่โฟนราคาเท่าไหร่
อ๋ออ๋อฟรีครับเข้าแคนมาก็ได้ฟรีครับไม่เสียตังค์นะ
เออ ฟรีนะครับ
แต่ถ้าขายก็รวยแล้วอ่ะเออใช่
แต่ไม่ขายไงเพราะว่ารวยอยู่แล้วไง
เออใช่ใช่จริงอย่างนี้เลย
เนี่ยลองถามคนดูเดี๋ยวว่าคนดูคิดว่าโปรไหม
ก็เนี่ยคนดูบวกหนึ่งมาเต็มเลยเนี่ยพี่คิดว่ามันโปรไหมล่ะแม่งเอ้ยยิงเป็นหัวยิงเป็นหัวไอ้ห่ายิงมึงสอนกูยิงบ้างดิมึงยิงยังไงให้โดนเนี่ยโอ้โหโดนหัวโดนหัวมันไปไหนอีกแล้วไปไหนอีกแล้ว
ระวังมันบินนะระวังมันบินนะ
ไหนวะ
โฟนระวังมันบินนะ
อยู่ไหนวะ อยู่บนฟ้าเปล่าวะ
ดูดีๆดูบนฟ้าดีๆโฟนดูบนฟ้าดีๆ
อยู่บนหลังคาเปล่าวะ ว้ายมันอยู่นี่
เฮ้ยเฮ้ยเนี่ยโฟนมันวาร์ปมามันวาร์ปมันวาร์ป
ว้ายเฮียมึงวาร์ปเหรออะไอ้ วาร์ปอ่ะ
เฮ้ย
เคมึงคมไปแล้วมึงไม่ใช่แหละไม่ใช่หนาไม่ใช่หนาเลยอย่างเงี้ยพี่ไม่ใช่หนา
อุ้ยได้ไงอ่ะ
โปหนาพี่โปหนาโปจริงๆหนา
โปรยิงแรงเฮ้ย
โอ้มึงคมเกินมึงสอนกูขอตั้งค่าได้ไหมกูเปลี่ยนตั้งค่าไม่ใช่ MJ แล้วเอาไหม
อะฮะ
<laughs> มันคมขนาดนี้มึงขอเหอะไอ้เนี่ยเอาโปรมาใช้มั้งนี้ลองใช้มั้งนี้มันจะคมขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เออจริงว่ะจริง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  ผมปิดไป
โอ้เอาฝีมือมา test ได้ไหมจะเอาโปรมา test เพื่ออะไรวะ
รอบนี้เอา
มันสนุกเหรอวะใช้โปร test เนี่ย
รอบนี้เอาช็อกรอบนี้เอาช็อกรอบนี้เอาช็อกคนดู
โอ้มึง test พลาดมึงก็ไม่ได้เข้ามึงอย่าหวังเลยว่าจะได้เข้าน่ะ ว้ายพี่มันบินหรือมันอยู่บนรถไอ้เหี้ย
ไม่รู้เมื่อกี้เหมือนเห็นเหมือนมันลอยอยู่บนฟ้าโฟน
ไม่รู้ โอ้ยสายตากูก็ท่านกูก็มองไม่ค่อยเห็น นั่นแหละเอาดิยิงดิเร่มาดิ มาดิ จึ๊บปุ๊บ แน่มาดิฮึบ
เล่นเชิงโฟนต้องเล่นเชิงกับมันเล่นเชิงกับมัน
จริงๆพี่เจ๊เชิงเลย มาดิเอามาดิเว้ยไปเลยว้าย อันนี้นี่ไอ้ตั้งโกงยิงกูมาดินี่นี่ยืนหมุนอย่างเงี้ยยิงกูโดนนี่ว้ายว้ายว้าย
ยิงไม่โดนมันยิงไม่โดนโฟนมันยิงไม่โดนแล้วมันเริ่มยิงไม่โดนแล้ว
ไอ้โปเปล่าวะอุ้ยมันบักไอ้วอเอ้ยน้องไอ้วอไม่แน่ครับไอ้โปไอ้กระจอกเอ้ยไม่ใช่ มาดิ
ใช่หรอมันเก่งหรือเปล่าโฟน
ฮึบ โอ้โหพี่โอ้เออ โอ้พี่เก่งโอ้โหยิงทะลุกล้องขนาดนั้นลองเก่งวะเออมันต่อยมันไล่ต่อยมันหยาบเกิน
เฮ้ยโฟนมันหยามมันหยามมันหยามโฟนมันหยามเกิน
ไม่ต้องเข้าวงไม่ต้องเข้าวงไม่ต้องเข้าวงว้ายพี่
เฮ้ยหยามเกินหยามเกิน โฟนมันหยามเกิน
นี่ ไอ้มึงไม่ต้องเข้าวงเอาดิก็อยู่งั้นไปแหละเอ้ามึงมาไงเนี่ย
เฮ้ยมันมาทางนี้ได้ไงอ่ะเอ้า
กูล็อกมึงปิดแล้วไม่ใช่หรอ
ทางนี้ได้ไงอ่ะ
ว่าจริงนะ
เฮ้ย
เอ้าตายแล้วอ๋อเม็ดเดียวเองนะ
มัวแต่กดท่าแม่งเอ้ย
ก็แบบไม่อยากจะแอคเท่าไหร่อ่ะคนดูขอกำลังใจหน่อยได้ไหมขอกำลังใจหน่อยบอกพี่โฟนสู้ๆนะครับเร็วๆพิมพ์มาพี่โฟนสู้ๆนะครับโป
เนี่ยแต่มันเจ็ดหัวมันผ่านแล้วนะโฟน
โอ้พี่จะรับมันจริงมันโปรนะ
โอ้ยรับเลยคนเข้าแคนเลยเอาโปรเข้า
รับมันออกนะ เดี๋ยวผมรับแล้วก็กดออกนะ ไม่อยู่เด้ออย่างนั้นอ่ะ
เอาโปรเข้าก็แบบดีนะโฟน
โอ้โอ้พี่คิดอะไรอยู่นี่ พี่คิดอะไรอยู่พี่เนมพี่คิดอะไรอยู่
เอาไว้ก็พี่ก็คิดว่าถ้าโปรเข้ามันก็จะดีมันก็จะแบบ
โอ้ไม่มีฝีมือไอพี่เอามึงไปเล่นไหนเนี่ย ไปไหนละ เออเออเออ
เฮ้ยโฟนมันเล่น snipe มันเกรียนมันเกรียนไอเนี้ยมันเกรียน
ดูมันเล่นดิมึงมา test clan จริงไหมเนี่ยกูจะแบนออก stream อ่ะ มานี่ดิมึงมานี่
มันเกรียนโฟนมันเกรียนมันเกรียน
ดิมานี่ดิมานี่ดิมึงตึงนักแน่ฮะท่านทนายใช่กูนี่ เอาดิเอาดิเอาดิต่อยแล้วมา มาดิมาดิ
เออโฟนใจเย็นๆดิเฮ้ยโฟนใจเย็นเฮ้ยโฟนต่อยไปเลยเหรอ
มาดิเออ มาดิมาดิมาดิเออ
อุ้ย
เชี่ย ไปมึงเจอกันเว้ยแบนแล้วบ๊ายบาย
เอาใจเย็นโฟนเฮ้ยมันโปรพี่ว่าโปรแน่เลยว่ะจริง
แบนทีมละ
คนนี้ยังไงก็โปร
ไปแล้ว ไปแล้วเด้อเจอกันเว้ย เจอกันเด้อ
โอเคงั้นเดี๋ยวพี่มา ขอบอกก่อนนะครับทุกคนว่าปกติแล้วไอโฟนที่มัน test มา200กว่าห้องเนี่ยมันไม่ได้พูดแบบนี้ทุกห้องนะคนดูแต่คือมันโปรอ่ะโฟนมันคงคิดว่าผมมาโปรจริงมันก็คงจะ <laughs> มีอารมณ์มาแล้วคนดูนะคนกำลัง stream อยู่โดนโปรนะ ก็ใครอยาก test clan MNJ TV ลงสมัครได้ใต้คลิปนะครับผมก็มีทั้ง test ยิงหัวแล้วก็ test อัดตัวแล้วแถมถ้าเป็นผู้หญิงก็คอมเมนต์ไว้เลยนะครับคอมเมนต์ไว้เลยใครที่กดติดตามกดแชร์เนี่ยก็จะพิจารณาเป็นพิเศษเลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย